จริต 6 ศาสตร์ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่สรุปให้พอดแคสต์ วันนี้พบกับมินนะคะ ในหมวดหนังสือพัฒนาตนเอง จริต 6 ศาสตร์ ก็คือศาสตร์ในการอ่านใจคนค่ะ และหนังสือเล่มนี้ก็เขียนโดยดร.อนุสรณ์ จันทพันธ์ และดร.บุญชัย โกศลธนากุลค่ะ ซึ่งดร.สองคนนะคะ ได้แบ่งจริตเนี่ยออกเป็น 6 ศาสตร์ด้วยกัน ก็จะมีราคะจริต โทสะจริต โมหะจริต วิตกจริต ศรัทธาจริต แล้วก็พุทธิจริต หนังสือเล่มนี้คิดว่าน่าจะเหมาะกับ ทุกคนเลยก็ว่าได้ที่ต้องการจะอ่านใจคน คนที่เรารู้จักหรือคนที่เรากำลัง มีบทสนทนาอยู่ด้วยก็ได้อะไรเงี้ย เพื่อเป็นการรู้ว่าเราควรที่จะสนทนาโดยการใช้คำศัพท์แบบไหนกับเขา เขาถึงจะรู้สึกแบบเขาถึงจะรู้สึกว่าเอ้ยพูดตรงใจอะไรเงี้ย ก็ลองดูว่า 6 จริตตรงเนี้ยค่ะ อันไหนที่ดูน่าจะเป็นคนที่เรารู้จัก ก็จะเริ่มจากราคะจริต ซึ่งคนที่มีราคะจริตเนี่ยก็จะเป็นคนที่มีบุคลิกดี เสียงนุ่มไพเราะ ชอบในความสวยความงาม แล้วก็จินตนาการเพ้อฝัน แล้วจุดแข็งก็คือเป็นคนปราณีตอ่อนไหวช่างสังเกต บุคลิกหน้าตามีเสน่ห์หล่อสวย พูดเพราะประสานงานเก่ง ส่วนจุดอ่อนของราคะจริตก็คือไม่มีสมาธิ ไม่มีเป้าหมาย เกรงใจ ไม่เป็นผู้นำ อารมณ์รุนแรง ขี้อิจฉา ก็ควรจะแก้ไขนะคะ ด้วยการ พยายามพิจารณาจิต ฝึกจิตให้มีสมาธิบ่อยๆ เพราะว่าการฝึกสมาธิมันช่วยเรื่องอารมณ์ ทำให้เราสามารถควบคุมอารมณ์ของเราได้ค่ะ หรือหาเป้าหมายแล้วก็พิจารณาร่างกายเราด้วย สรุปแล้วผู้ที่มีราคะจริตนะก็คือ ผู้ที่ชอบลุ่มหลงในรสกลิ่นเสียงสัมผัส จิตละเอียดอ่อน จริตต่อไปโทสะจริต ผู้ที่มีโทสะจริตก็จะเป็นผู้ที่มีลักษณะโกรธง่าย พูดตรง เดินเร็ว เจ้าระเบียบ แต่งตัวประณีต จุดแข็งก็ทุ่มเทให้งานมาก มีวินัยสูง ตรงเวลา วิเคราะห์เก่ง แล้วก็เป็นคนที่จริงใจ ส่วนจุดอ่อนเนี่ยมันก็คือไม่มีเมตตา ไม่มีความคิดสร้างสรรค์ จิตขุ่นมัว ควรแก้ไขด้วยการเจริญเมตตา เวลาพูดเนี่ยต้องคิดก่อนว่าคำพูดจะไปทำร้ายใครหรือเปล่า แล้วก็หมั่นสังเกตอารมณ์ตัวเองบ่อยๆ เปิดใจให้กว้างรับฟังความคิดเห็นจากผู้อื่น สรุปแล้วคนที่มีโทสะจริตก็คือเป็นคนที่โกรธง่าย มีหลักการ ระเบียบวินัยสูง เพราะฉะนั้นถ้าใครจะมีบทสนทนากับคนที่มีโทสะจริตเนี่ยก็ อาจจะต้องระวังเรื่องคำพูดหน่อยค่ะ เพราะว่าเขาโกรธง่าย จริตต่อไปโมหะจริต คนที่มีโมหะจริตก็จะมีลักษณะง่วง เบื่อ พูดเบา นุ่มนวล ยิ้มง่าย แล้วก็ไม่ชอบเข้าสังคม ก็จะออกแนวมนุษย์ introvert ที่ไม่ค่อยชอบเข้าสังคม ส่วนจุดแข็งก็จะเป็นคนที่แบบเข้าใจอะไรง่ายๆ แล้วก็ทำงานเก่ง ไม่เครียด เป็นคนดีด้วย แล้วก็น่าคบอีก ส่วนจุดอ่อนจะไม่ค่อยมั่นใจ ไม่เป็นผู้นำ จะเบื่อง่าย แล้วก็อารมณ์อ่อนไหว ให้แก้ไขด้วยการตั้งเป้าหมายเลย แล้วก็ ฝึกสมาธิ หมั่นแสวงหาความรู้บ่อยๆ เพื่อสร้างความแปลกใหม่ สรุปแล้วผู้ที่มีโมหะจริตก็คือผู้ที่ชอบแบบ มีอาการง่วงๆซึมๆ เพ้อไปเรื่อย คิดกลุ้มใจแล้วก็คิดถึงแต่เรื่องของตัวเอง จริตต่อไปวิตกจริต ลักษณะของคนที่มีวิตกจริตก็คือเป็นคนพูดมาก ความคิดฟุ้งซ่าน ฟุ้งไปเรื่อย หน้าบึ้ง ไม่ค่อยยิ้ม อัตราสูง อยากรู้อยากเห็นไปหมด แล้วก็ผัดวันประกันพรุ่ง จุดแข็งคือเป็นคนมองทะลุปรุโปร่ง นักพูด ละเอียดรอบคอบ เห็นความผิดเล็กน้อยที่คนอื่นไม่เห็น ส่วนจุดอ่อนคือมองจุดเล็ก แต่ลืมจุดใหญ่ มักจะมองแค่อะไรแคบๆอะไรเงี้ย ไม่ค่อยมองภาพใหญ่ แล้วก็เป็นคนลังเล เปลี่ยนความคิดตลอด ก็เห็นแต่ปัญหา ให้แก้ไขนะด้วยการสร้างวินัย ฝึกสมาธิ มองโลกในแง่ดี ฝึกมองภาพรวมมากกว่าภาพเล็กๆ เพื่อที่จะพัฒนาสมองด้านขวา สรุปแล้วคนที่มีวิตกจริตก็คือคนที่พูดไม่หยุด ฟุ้งซ่าน มองโลกในแง่ร้าย จับผิดผู้อื่นเสมอ ศรัทธาจริต ผู้ที่มีศรัทธาจริตนะคะ ก็จะมีลักษณะที่ยึดมั่นในหลักการ ความเชื่อ ย้ำคิด ย้ำพูด ย้ำทำ คิดว่าตัวเองเป็นคนดีมากกว่าคนอื่น ชอบพูดให้ตัวเองดูสูงส่งกว่าคนอื่น จุดแข็งคือเป็นผู้ที่มีพลังจิตสูง เข้มแข็ง แล้วก็เสียสละให้ผู้อื่น มีพลังขับเคลื่อนสูงมาก มีพลังเยอะ แล้วก็มีความเป็นผู้นำอีกต่างหาก ส่วนจุดอ่อนจะมีความเชื่อเหนือเหตุผล ถ้าศรัทธามากเนี่ยปัญญาก็จะลด แล้วก็จิตใจแคบ มองโลกเป็นสีขาวและสีดำแค่นั้น ให้แก้ไขด้วยการใช้ปัญญาเนี่ยนำทาง แล้วก็เปิดใจให้กว้าง ให้ใช้เหตุผลมากกว่าความเชื่อ เพื่อลดความยึดมั่นถือมั่น สรุปผู้ที่มีศรัทธาจริตก็จะเป็นผู้แสวงหาบุคคล หรือระบบความเชื่อที่จะนำชีวิตไปสู่สภาพความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น และจริตสุดท้ายพุทธิจริต ลักษณะของผู้ที่มีพุทธิจริตก็จะเป็นผู้ที่มี ความคิดเป็นเหตุเป็นผล มองทุกสิ่งรอบตัวเนี่ยเป็นจริง จะสามารถรับฟังความคิดเห็นต่างจากผู้อื่นได้ ใฝ่เรียน ใฝ่รู้ ช่างสังเกต รายละเอียดเล็กๆน้อยๆ มีเมตตาต่อผู้อื่น แล้วก็หน้าตาจะผ่องใส จุดแข็งของผู้ที่มีพุทธิจริตก็คือ เป็นผู้ที่แก้ปัญหาได้ถูกต้อง อัตราต่ำ จะอยู่กับปัจจุบัน คือทำอะไรก็มีสติอยู่กับปัจจุบัน หมั่นพัฒนาตัวเองเสมอ ก็เป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อผู้อื่นค่ะ แต่ว่าจุดอ่อนก็คือจะเฉื่อย แล้วก็จิตไม่มีพลังพอที่จะทำให้คนคล้อยตาม ไม่สามารถที่จะ โน้มน้าวให้คนคล้อยตามได้ แล้วก็จะเอาตัวรอดยากมากเมื่อเจอปัญหา แก้ไขนะด้วยการถามตัวเองว่าตัวเองพอใจกับสภาพปัจจุบันหรือเปล่า แล้วก็ให้เพิ่มพลังสติสมาธิ เพื่อให้มีพลังขับเคลื่อนที่แรงขึ้น และเพิ่มความเมตตา เพื่อทำประโยชน์ให้สังคมมากขึ้น สรุปผู้ที่มีพุทธิจริตก็คือเป็นผู้ที่คิดเป็นเหตุเป็นผลตามสภาพความเป็นจริง แล้วก็ปราศจากอคตินั่นเอง จริงๆหากคนเรานะคะ มีความเข้าใจกัน ก็จะสามารถคาดคะเนพฤติกรรมของกันและกัน แล้วเราก็จะรู้ว่าจะพูดอย่างไง ทำยังไงกับคนประเภทต่างๆได้ ความขัดแย้งในครอบครัว จนถึงระดับสังคมก็จะลดลงได้ค่ะ ก็ลองนำไปใช้ดูนะคะ ในการอ่านใจคน เพราะว่ามันสำคัญมากๆต่อการใช้ในการสนทนา เราจะได้ใช้คำพูดหรือลักษณะกิริยาท่าทางที่เหมาะกับคนที่มีจริตที่เรากำลังคุยอยู่ด้วย ก็หวังว่าจะได้ประโยชน์จากพอดแคสต์ในตอนนี้นะคะ สวัสดีค่ะ